เห็นหน้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทุกครั้งก็ต้องมีแต่ของอร่อยมาฝากคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่าวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะบอกว่า อุ้ยมีขนมออกใหม่แล้ว มีขนมออกใหม่แล้ว ทั้ง 3 ตัวนี้เราเรียกว่าฟรุตโรลเค้กเค้กโรลนุ่มๆ เห็นไหมกำลังฮิตแล้วก็เป็นที่นิยมมากเพราะอะไร เพราะเดี๋ยวนี้ใครๆก็กลัวนะว่าเค้กโรลเนี่ยสอดไส้ด้วยแยมบ้างล่ะ filling ต่างๆบ้างล่ะ มันหวานหวาน oh no
Oh no.
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด ไม่เชื่อคุณลองมาดู อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะแนะนำคุณทีละอย่างนะครับ สีเหลืองเข้มแบบนี้ และไส้ที่คุณเห็นตรงนี้นี่ เนื้อละเอียดยิบเลย ใช้เนื้อขนุนสดๆนะครับ มาบดจนกระทั่งละเอียด แล้วจัดการกวนผสมจนกระทั่งกลายเป็นพูเร่หรือที่เรียกว่าผลไม้บดของเรานั่นเอง มันไม่ใช่แยมเพราะเราใส่น้ำตาลน้อยมากๆ จนแทบจะไม่ใส่เลย เสร็จแล้วก็ปาดลงไปบน sponge cake นุ่มๆ แล้วก็ม้วน เท่านี้ล่ะ เราก็จะได้เค้กโรลที่มีสอดไส้เป็นพูเร่ขนุนนะครับ อร่อยจริงๆ ทุกคำหอมขนุนแบบเหมือนกินเองเป็นยวงๆเลยนะครับ อันต่อไปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นี่สีเขียวอ่อนๆ แล้วที่ดมลงไปนี้จะเห็นแล้วนะ อุ้ยมีกลิ่น cinnamon น้อยๆ อันนี้เป็นเนื้อแอปเปิลครับ เราใช้เนื้อแอปเปิลพันธุ์ดีจากออสเตรเลีย จัดการปอกเปลือก ล้างทำความสะอาดแล้วก็บดจนละเอียด จัดการกวนจนกระทั่งเป็น puree แล้วก็หอมกลิ่นของ cinnamon ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ puree แอปเปิลจริงๆ เสร็จแล้วนำมาเกลี่ยบนแผ่น sponge cake สีเขียวอ่อนๆ แล้วก็ม้วน เท่านี้เราก็จะได้เค้กโรลสอดไส้แอปเปิลที่มีกลิ่นหอมมากทีเดียว และอีกอันหนึ่งที่อยากจะแนะนำอันนี้เป็นอันที่มีสีเหลืองนวลๆ อันนี้คือไส้มะม่วงครับ เราใช้มะม่วงพันแก้วขมิ้น ซึ่งมีอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลย จัดการบดละเอียดแล้วก็กวนผสมจนกระทั่งเป็น puree มะม่วง สายพันธุ์แก้วขมิ้น เอามาปาดบนเค้กแล้วก็จัดการม้วน ต้องบอกเลยว่าทั้ง 3 สี 3 รสเนี่ยสอดไส้ผลไม้ 3 อย่าง หวานน้อยมาก หวานน้อยมาก รับประทานเสร็จแล้วไม่ทำลายสุขภาพ ที่สำคัญ 1 แถวแบบนี้เนี่ยเห็นแบบนี้เนี่ยตัดได้ถึง 12 ชิ้นทีเดียว แต่ละชิ้นรับประทานได้จนจุกเลยนะครับ ทั้งหมดเก็บได้ในตู้เย็น ถ้าหากว่าอยู่ในถุงสุญญากาศ แล้วก็เก็บในตู้เย็น-18 อยู่ได้นานนับเดือนเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าตัดออกจากถุงและหั่นเป็นแว่นๆ เก็บใส่กล่องควรรับประทานให้หมดใน 1 สัปดาห์ ไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียหรืออื่นใดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นสะอาดถูกสุขอนามัย ขนมทุกชิ้นมีอย.ครับ รับประทานได้กับเครื่องดื่มทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นร้อนหรือเย็น ขอให้มีฟรุตโลฟรุตตามิน่าทั้งหมดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนุนเป็นแอปเปิลหรือว่าเป็นมะม่วงเลือกได้เลยนะครับ แต่ถ้าวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มายืนอยู่ตรงนี้ แนะนำไม่ต้องเลือก 3 รสเลยมาเป็นแพ็คแบบนี้ 1 แถว 450 บาทนะครับ ซื้อ 2 แถม 1 รวมเป็น 3 ส่งฟรีอีกต่างหากนะครับ
Wow!
อย่าลืมนะครับฟรุตตามิน่าฟรุตโรลในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนี้ ขนุน แอปเปิลแล้วก็มะม่วงนะครับ 1 แถวตัดได้ 10 ถึง 12 ชิ้นทีเดียว 2 แถม 1 ย้ำแถวละ 450 ซื้อ 2 แถวแถม 1 แถว ส่งฟรีถึงบ้านนะครับ ช่องทางการสั่งอยู่ตรงนี้เรียบร้อยครับ